สวัสดีครับ แฟนเพจที่น่ารักของเพจสันขวานนะครับ ทุกท่านผมโอ๊ตบางแพนะครับ วันนี้เราต้องยอมรับกันเลยครับว่าเหรียญแพงชั่วข้ามคืนนั้นมีอยู่จริงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนั้นนะครับ เพื่อนๆเราไปดูกันครับ นี่ ผมมาได้เข้าไปทำ YouTube นะครับในวัดโพธิ์บัลลังก์นะครับ แต่เรายังไม่ได้ตัดลงเป็น YouTube ในช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดลงนะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปในวัดโพธิ์บัลลังก์นั้นน่ะ เราได้พบกับข้อมูลอีกมากมาย แล้วก็อึ้งมากๆนะครับ จนทำให้ผมเนี่ยนะต้องนำข้อมูลของหลวงพ่อเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์นะครับ ขึ้นมานะทำไว้ใน YouTube ต้องบอกเลยว่าถ้าวันนี้นะย้อนกลับมาถามผมว่านะในบ้านโป่งตอนนั้นน่ะนะนอกจากหลวงปู่เข็มวัดม่วงแล้วเนี่ยใครที่เก่งที่สุด ผมก็คงต้องบอกว่าเป็นพ่อเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์แหละครับนะฮะคือตอนที่ผมเข้าไปหาข้อมูลทำหนังสือคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชนั้นนะเราได้เจอแต่คำบอกเล่า ซึ่งคำบอกเล่านั้นน่ะนะยังไม่สามารถที่จะสรุปให้ชัดเจนได้ แต่เมื่อวันที่ผมได้ไปค้นในราชกิจจานุเบกษานะครับ ได้เข้าพื้นที่ได้หาข้อมูลหลวงพ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อนะครับ จนไปเจอในนะฮะบันทึกของหนังสือเปิดโรงเรียนนะฮะเปิดโรงเรียนนะครับ วัดโพธิ์บัลลังก์ซึ่งนะฮะมีเจ้าพญารามนรงค์เป็นผู้บันทึกเนี่ยโอ้โหผมบอกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing จริงๆนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจากเหรียญละสี่ห้าพันปัจจุบันเหรียญละสามสี่หมื่นในช่วงเวลาชั่วข้ามคืนเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ครับกับพระเกจิที่ดีและประวัติพลิกกลับมาชัดเจนหลวงพ่อเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์นะครับท่านก็เกิดตั้งแต่สองสี่สามเจ็ดถือว่าตั้งแต่ผมหาพระเกจิที่สร้างวัตถุมงคลมานะพอเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์เนี่ย มีปีเกิดที่เก่าที่สุด เท่าที่ผมหามาในจังหวัดราชบุรี ปู่เข็มวัดม่วงเนี่ยเกิด สองสามเก้าหนึ่ง พ่อกล่อมเกิด สองสามเก้าศูนย์ นะ พ่อเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์เกิด สองสามเจ็ดเจ็ด อายุท่าน หนึ่งร้อย ปี ท่านมรณภาพปี สองสี่เจ็ดเจ็ด นะ อาจารย์ใหญ่ เขาเรียกท่านว่าอาจารย์ใหญ่ อันนี้ต้องบอกว่าต้องจริงแน่นอนนะครับ เขาเรียกท่านว่าอาจารย์ใหญ่ เพราะผมไปดูรายนามพระเกจิที่หลวงพ่อเกิดบวชให้ เป็นพระเกจิที่เหรียญแพงมากๆ แล้วก็ในอดีตนั้นไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นอุปัชฌาย์ของพระเกจิเหล่านี้ หลวงพ่อเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์นะครับ เท่าที่ผมจดไว้นะ ว่าท่านบวชให้ใครไปบ้างนะ บอกเพื่อนๆครับ นี่ท่านบวชให้กับนะฮะ หลวงพ่อฟักวัดบ้านโป่งเนี่ย เหรียญพ่อฟักสร้าง สองสี่หกหนึ่ง พ่อเกิดเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อฟัก หลวงปู่ดีวัดบ้านยางอย่างเงี้ย นะฮะ เหรียญสร้างปี สองสี่หกสาม พ่อเกิดบวชให้ หลวงพ่อชุ่ม วัดท่ามะเดื่ออย่างเงี้ย เหรียญหลายหลายแสน พ่อเกิดเป็นคนบวชให้ ล่าสุดนะครับ นะฮะ ล่าสุดนะฮะ ผมเนี่ย นะไปหาประวัตินะครับ ของหลวงพ่อสอนวัดหนองกบ ก็ยังเป็นหลวงพ่อเกิดนะฮะ วัดโพธิ์บัลลังก์นะครับ เป็นผู้บวชให้อีก นี่วันนี้เป็นไลฟ์สดแบบไลฟ์ยาวๆ เดี๋ยวจะตัดลง YouTube นะครับ เป็นไลฟ์สดไลฟ์ยาวๆ เดี๋ยวจะตัดลง YouTube นะครับผม นะกลายเป็นว่าตอนนั้นพระเกจินะครับ ที่เหรียญแพงๆดังๆ ในเขตบ้านโป่งเนี่ยพ่อเกิดเป็นคนบวชให้หมดเลย อันนั้นก็นะยังไม่พีคเท่าเหรียญเหรียญเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ผู้ที่เป็นคนเสกเนี่ย คือหลวงพ่อชุ่มวัดธรรมเดือไง พ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อนี่ก็ว่าเก่งมากแล้ว เหรียญท่านเหรียญนึงก็มีสองแสนกว่านะครับ สามแสน เป็นผู้เสกเหรียญนี้ เมื่อก่อนหาปีมรณภาพพ่อชุ่มไม่ได้นะครับ เอาประวัติปู่ดีมาใช้เป็นประวัติพ่อชุ่มซะ วันนี้พอหาประวัติหลวงพ่อชุ่มวัดธรรมเดือเจอแล้ว พ่อชุ่มเป็นผู้ปลุกเสกเหรียญนี้ในปี สองสี่แปดศูนย์ หลวงพ่อชุ่มได้บอกไว้ด้วยว่าเสร็จงานอาจารย์ฉันฉันคงต้องพัก พอมาถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงพ่อชุ่มชุติวันโน นะเนโชติ ซึ่งเป็นนามสกุลของท่านนะ ที่ผมเคยบอกว่านะครับ พ่อของหลวงพ่อชุ่มเนี่ย คือขุนโชติคำแหง เป็นกำนันของตะคด แม่ชื่อนะฮะ มันดาเนยเนี่ย เอานามสกุล เอาชื่อพ่อชื่อแม่รวมกันเป็นเนโชติเนี่ย นะครับ พ่อชุ่มก็ได้มรณภาพ หลังจากที่จัดการนะงานศพ เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกงานศพปี แปดสิบ นะครับ หลวงพ่อเกิดนะท่านมรณภาพในปี สองสี่เจ็ดเจ็ด นะ สองสี่เจ็ดเจ็ด พ่อเกิด ท่านเป็นใคร นี่ผมจะพาไปรู้จักประวัติหลวงพ่อเกิดกัน นะครับ ท่านเกิดปี สองสามเจ็ดเจ็ด ได้รับพระครูเมธาธิการรูปแรกของประเทศไทยในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เนื่องจากในตอนนั้นนะฮะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านจะเสด็จไปไหนท่านจะไม่มีการบอกล่วงหน้า แต่ท่านจะให้มหาเล็กเนี่ยไปสืบก่อนว่า พระรูปใดอยู่วัดใดที่ญาติโยมเขาล่ำลือว่าเก่ง ท่านก็จะส่งมหาเล็กเนี่ยไปดูไปสืบล่วงหน้า ก็ได้ยินชื่อหลวงพ่อเกิด ปรากฏว่า พอมาจอดเรือนะครับ ที่วัดโพธิ์บัลลังก์ ที่ไหนได้ล่ะครับ พอเกิดท่านได้เตรียมนะฮะ ที่ประทับต้อนรับไว้แล้วใต้ต้นโพ พระองค์ท่านก็ประทับใจครับว่าที่ต้อนรับนี่สวยงามเหมือนบัลลังก์ของเราเลย จากวัดโพสมัยก่อนเขาเรียกวัดโพขี้ไก่ จากวัดโพธรรมดาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพธิ์บัลลังก์ นะครับ รัชกาลที่ห้าท่านก็พระราชทานสมณศักดิ์อันทรงเกียรติให้คือพระครูเมธาธิการในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบ เขาบอกพ่อเกิดนี่ เป็นอาจารย์ใหญ่อะ คือใครมาบวชกับท่านเนี่ยท่านจะชี้เลย คนนี้จะ อยู่ คนนี้จะสึก สึกแล้วจะไปเป็นอะไร สึกแล้วไปเป็นข้าหลวง สึกแล้วไปเป็นเจ้าของโรงสี คนนี้จะอยู่ได้จะบวชจนเป็น เจ้าวาด ท่านทำนายได้หมด แล้วด้วยความที่ว่าอายุของท่านเนี่ยร้อยปีอะ คำทำนายก็ปรากฏขึ้นตั้งแต่ที่ท่านก็ยังมีชีวิต และคนที่ท่านทำนายไปตอนบวช <laughs> ก็ยังมีชีวิตอยู่ นะครับ ก็เลยถือว่าตอนนั้นถ้าใครจะบวชเนี่ย ต้องอยากบวชกับหลวงพ่อเกิด ต้องอยากเรียนวิชากับหลวงพ่อเกิด เนี่ยนะครับ แต่ หลวงพ่อเกิดเนี่ยใครบวชให้ อ่า ลึกไปกว่านั้นอีก ว่าท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ท่าน เก่าแล้ว แล้วใครบวชให้ท่าน ข้อมูลลึกกว่านี้มีไหม มีครับ นะครับ ด้วยความที่นะฮะ หลวงพ่อเนี่ย ท่าน เป็นทั้งอุปัชฌาย์ อ่า นะ เป็นทั้งพระครูเมธาธิการ ฉะนั้นจึงมีการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปบันทึกประวัติ นะครับ ในอดีตพระเกจิที่มีรูปถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปถ่ายพระเกิดกันนะครับ ก็ในอดีตนะฮะ พระเกจิที่มีรูปถ่ายนั้นนะฮะ เขาถ่ายรูปเพื่อยืนยัน อ่ายืนยันตัวตนว่านะฮะได้เป็นอุปัชฌาย์ได้รับสมณศักดิ์เหมือนเราจะเข้าสมัครงานก็ต้องถ่ายรูปสองนิ้วถูกไหมถ่ายรูปไปยืนยันตัวตนนะครับจะทำบัตรประชาชนจะทำใบขับขี่ก็ต้องมีรูปถ่าย นะครับอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับก็ เมื่อมีรูปถ่ายและมีประวัติ นะก็จะถูกบันทึก ซึ่งเป็นการบันทึกตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นนะนะครับก็สามารถสืบค้นได้ในราชกิจจานุเบกษา พอสืบค้นไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ผมรู้จักพระเกจิเก่าๆเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับท่านบวชที่วัดมะขามในปี สองพันสามร้อย นะฮะเก้าสิบแปด อุปัชฌาย์ของท่านคืออธิการสาย สิริจันโท วัดมะขาม เก่าไหมเก่านะ นะครับผมส่วนพระกรรมวาจาจารย์นั้นนะฮะคือ อธิการทองวัดโพ ตอนนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นโพธิ์บัลลังก์ไงอธิการทองวัดโพก็คือเจ้าอาวาสของวัดโพหรือวัดโพธิ์บัลลังก์ นะก่อนหน้านั้น และ พระอนุสาวนาจารย์ก็คืออธิการเจิมแห่งวัดนครชุม วัดนครชุมบ้านโป่งเนี่ย นะครับ มีพระเกจิที่เก่าขนาดนั้นเลยเหรอพอผมไปย้อนดูประวัติวัดนครชุมปรากฏสร้างในปีพศ สองพันสองร้อย กว่าเก่ามาแล้ว นะ สองพันสองร้อย กว่านู่นนะครับ สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนู่นนะ ผมว่าเออ นะทำให้เรารู้ประวัติเกจิลึกๆมากมาย
สองพันสองร้อยกว่า
นะครับนี่แหละครับจึงเป็นที่มาทำให้พอเวลามีคนอยากได้เหรียญหลวงพ่อเกิดวัดบัลลังก์รู้จักแล้วพ่อชุ่มเป็นผู้เสกเหรียญนี้ไม่ใช่พ่อชุ่มคนเดียวนะครับพ่อชุ่มมาเป็นเจ้าพิธี แล้วลูกศิษย์หลวงพ่อเกิดเนี่ยก็มานั่งร่วมเสก กันหมดเลย เรารู้ไหมครับว่าลูกศิษย์พ่อเกิดที่มานั่งร่วมเสกมีใครบ้าง นะครับซึ่งเอาว่าลูกศิษย์ที่มรณภาพไปก่อนอาจารย์ก็มีเยอะพ่อฟักเนี่ยมรณภาพไปก่อนพ่อเกิดแล้ว นะ ปู่ดีบ้านยางเนี่ยมรณภาพไปก่อนพ่อเกิดแล้ว นะหลวงพ่อสอนวัดหนองกบเนี่ยมรณภาพไปก่อนพ่อเกิดแล้วเอาเฉพาะลูกศิษย์ นะที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มานั่งเสกเหรียญเนี่ยนะครับก็คือ นะพ่อหวานวัดโพธิ์บัลลังก์ พ่อเงินวัดดอนยายหอม พ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเลยครับมาเรียนกับหลวงพ่อชุ่มวัดธรรมเดือตั้งแต่เป็นเณรแล้วก็ทันเรียนกับหลวงพ่อเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์ด้วย นะครับ อ่านะ พ่อครูล้นวัดหัวหิน นี่ พ่อแจ่มวัดหัวโปง พ่อหันวัดสัตโกพ่อวงหนองอ้อ พ่อเริ่มหุบกระทิง พ่อจุ่นวัดโคกหม้อ พ่อเชยวัดท่าผา คิดสิครับว่าเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเอารูปเหรียญขึ้นด้านหนึ่งคู่กับด้านรูปนะแล้วคิดสิครับว่าเมื่อรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้แล้วเนี่ย ซึ่งเหรียญเนี้ยอยู่ในราคาแค่ สี่พัน ห้าพัน เนี่ย นะครับ น่า เอามาแขวนคอไหมล่ะ ซึ่งประวัติยืนยันเลยว่าพ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อเป็นผู้เสกเนี่ย นะครับ นี่ขอรูปเหรียญกับเล็กนิดเท่ากันนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับว่ารูปต้นแบบในการแกะเหรียญหน้าเดียวกันเลย รูปถ่ายพ่อเกิด นะครับ อยากได้สิครับ แล้วพออยากได้แล้วไม่มี ของสิครับ เพราะอัปปาก้าเนี่ย ที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นั้นนะเป็นเรื่องที่ยากมากนะ แต่ด้วยความที่ว่าพ่อเกิดนะในอดีตท่านยิ่งใหญ่มากไง ใช่ไหมก็จัดทำเหรียญอัปปาก้าได้ ซึ่ง นะครับอุปถาก ของหลวงพ่อเกิดเนี่ยนะฮะ ก็คือนะฮะขุนคุ้นพยอมนั่นนะ นามสกุลสุนทรัพย์อ่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของตลาดคุ้งพยอมอ่ะตระกูลสุนทรัพย์นี่ ก็ยังเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่นั่นผมบอกเลยนะฮะ เป็นเจ้าของตลาดคุ้งพยอมรวยนะในอดีต นะครับ ก็จัดทำเหรียญให้หลวงพ่อเกิดขึ้นมา อัปปาก้านี่สมัยก่อนเขาไม่ค่อยทำกันแข็งบล็อกพังง่าย โลหะก็เป็นโลหะที่มีราคาแพง นี่นะเป็นโลหะที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ จากประเทศเยอรมัน โอ้โห พออยากได้ก็เรียบร้อยครับ อยากได้แล้วไม่มีของ แล้วพอบอกข้อมูลว่าพ่อชุ่มเสก ตอนนี้เหรียญละสองหมื่นยังไม่มีให้ซื้อเลยครับ ล่าสุดเปลี่ยนมือกันไปสี่หมื่น นะ ในไลฟ์สดของผมที่แบ่งปันไปเมื่อคืนก็สามหมื่นกว่า แล้วเหรียญสวยๆอ่ะไม่มีด้วยครับ นี่แหละครับผมบอกเลย เขาเรียกว่าพระแพงชั่วข้ามคืนเนี่ย คือต้องของดีแต่คนยังไม่รู้ประวัติ พอรู้ประวัติปุ๊บนะฮะ ก็แพงชั่วข้ามคืน นี่แค่ประมาณ ไม่กี่วันนะ และในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะไม่แพงเหมือนหลวงพ่อสังวัดวัวหลุงหรือ จะไม่แพงเหมือนหลวงพ่อจิตวัดสัตนาถหรือ นะครับ เพราะ ถ้าสรุปรวมความโดยตอนนี้แล้วเนี่ย พอเกิดวัดโพธิ์บัลลังก์เนี่ย นะครับ ท่านคืออุปชาใหญ่ และอาจารย์ใหญ่ ของเมืองบ้านโป่ง จริงๆ ต้องบอกว่าจริงๆ ตัวจริงเลยครับ พระครูเมธาธิการรูปแรกของประเทศไทย นะครับ ที่มีการพระราชทานสมณศักดิ์นี้ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นั้น นะครับ ได้มอบให้แก่พระครูเมธาธิการเกิดแห่งวัดโพหรือวัดโพธิ์บัลลังก์ปัจจุบัน